ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆโอ้สวยๆนะคะ ชอบไหมคะ
ทำนะลูก ชอบปะ
อร่อยไหมคะ ชอบไหมคะขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวยๆอันนี้เหมือนกันเหมือนกันอ่ะ ไปก่อน อันที่ไม่มีครับครับขอบคุณครับ อ่ะชอครับอ่ะ ชอครับ อันนี้แล้วอ่ะ ชอ อันละ จัดปาก ยังมากินไม่หมดปากเลย ขอบคุณค่ะ ชอกินทั้งอันเลยเหรอลูก ขอเหรอขอเหรอ หาอันที่มัน เดี๋ยวคุณหมูเกี๊ยวหรือเปล่า ครับครับคุณครับ ครับ ชอหลายอันแล้วไม่กินแล้วนะต้องเคี้ยวด้วย อมทั้งอันได้ไง ขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะแล้ว โอ้ พอแล้วลูกชอพอละหนูไม่เคี้ยวเลย เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำก่อนดิอ้ำอ้ำก่อน ไหนแม่ดูดิหมดปากยังเนี่ย วาย ขอบคุณค่ะพออีกแล้วเหรอคะ ไหนหมดปากยังอ้าปากก่อนอ้ากัน ยังไม่หมดเลยเนี่ยเป็นเม็ดเลย ไม่ได้เราเอาเคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวยังขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้หมดปากยัง หมดแล้วนะอ้าปากหมดปากนะโอเคเก่งมาก ชอยังไม่เคี้ยวเลยไหนหมดปากยังอ้าปากก่อน อ้าปากก่อนอ้าไหนอ้าปากแนว อ่ะคายมาก็ได้มาคายมา